โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ เหมือนจะเท่ากับตัวไอ้ที่ได้เมื่อวานนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาไป ดูข้างบนข้างบนอีกนะครับโอเคครับมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ ตัวขนาดไหนนะครับ เต้นเต้นเต้นโอเคครับเดี๋ยวมา ซ่อมทางให้ปลาเข้ามาติดจั่น กันอีกนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ซ่อมไปทีนึงแล้วตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็จะซ่อมอีกนะครับเพราะว่ามันน้ำลดลงเยอะนะครับ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ๋อยังครับ <laughs> ต้อง สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่า จันลั่นเพราะอะไรนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับที่มา ดู จันนะครับก็ เห็นแล้วว่ามันลั่นนะครับก็เลย จะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะครับว่าจะได้ปลา ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับจันทำงานอีกแล้วนะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าได้ปลาอะไรนะครับ แต่รู้สึกว่าน้ำลงน้ำลงอีกนะครับ อาจจะได้ มาขุดลงอีกนะครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ เหมือนจะเท่ากับตัวไอ้ที่ได้เมื่อวานนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาไป ดูข้างบนข้างบนอีกนะครับโอเคครับมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ ตัวขนาดไหนนะครับ เต้นเต้นเต้น ว้าว ตัวเกือบเท่ากันหรือว่าเท่ากันก็ว่าได้นะครับ เท่ากันกับตัวที่ได้ ตัวก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาถังมาใส่ก่อนดีกว่านะครับ เอาถังมาใส่แล้วก็จะ ทำ ที่ลงจันอีกนะครับเพราะว่าน้ำลงเยอะเลยนะครับโอเค นี่ครับ ตัวบักใหญ่เลย นี่ โอ้ โหเขากันเลยนี่ โอ้ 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 บึนลงแค่ ครับ ตัวบักเก็บ ตัวเขากันนะ นี่ครับ จับโซ่ดิ ครับ ตัวเบลอเลย นี่ โอเค เดี๋ยวจะให้หลานสาวเอาไปเก็บนะครับ เดี๋ยวจะซ่อมทางลง เอาไป ซ่อมทางลงปะ หลานสาวไปแล้วนะครับโน่นไปโน่นละ โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาซ่อม ทางเอาจันลงก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมา ซ่อมทางให้ปลาเข้ามาติดจัน กันอีกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ซ่อมไปทีนึงแล้ว ตรงนี้ก็ วันนี้ก็จะซ่อมอีกนะครับ เพราะว่ามันน้ำลดลงเยอะนะครับ ขยับลงไปเรื่อยนะครับ ผมขยับลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าน้ำมันลดลงเรื่อยลดลงเรื่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะลดอีกหรือเปล่านะครับ จะได้ทำทุกวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมารอติดตามพรุ่งนี้เช้าอีกนะครับ จะได้อีกสักตัวหรือเปล่านะครับผม ยุงเยอะมากๆครับเดี๋ยวต้องรีบทำนะครับ ว่า ยุงเยอะมากๆ เดี๋ยวครับก็เสร็จเป็นที่เราเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอายังครับ <laughs> ต้อง ต้องง้างไกลไว้ก่อนนะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ยุงเยอะมากๆเดี๋ยวไปกันดีกว่านะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ มาลุ้นกันใหม่นะครับ เอานี่เอาไฟฉายมาไว้กันมืดนะครับก็ ไม่น่าจะมืดนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะผัด ปลานะครับที่ได้มา เมื่อวานก่อนเมื่อวานนะครับก็ได้แบ่งไปให้คุณป้า บ้านแบ่งไปให้บ้านคุณป้าแล้วก็เอาไว้ทำกินแล้วก็คุณแม่ ได้อะไร อบหัวไว้นะครับไว้แกงใส่ขนุนนะครับก็ ปลาตัวเดียวกินได้สามมื้อนะครับ ปลาตัวเดียวกินได้สามมื้อตัวใหญ่ไม่ใหญ่ก็คิดดูครับ ก็คิดดูครับตัวใหญ่ไม่ใหญ่ ก็ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่ง นี้เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะได้ ชะโดสักตัวหรือเปล่านะครับถ้าได้ชะโดนี่โอ้ สุดยอดนะครับถือว่าได้ตัวใหญ่กว่านี้นะครับก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะครับเดี๋ยวตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปโชว์ที่หน้าบ้านดีกว่านะครับโอเคไปกันเลยที่นี่ยุงเยอะนะครับตอนเย็นๆนี่ครับมาชั่งกิโลกันดูกันนะครับ โอ้ตัวน้อยกว่าตัวนั้นน้อยนะ ดูนะครับลุ้นนะครับกี่กิโล
ทำอะไร
ตัวนี้หนึ่งกิโลนะครับนี่ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับก็ตัวเล็กกว่าที่ ทำกินนะครับทำกินอยู่เมื่อวานนะครับ ตัวเมื่อวานนี้ก็จะเป็น ไม่อยากจะบอกเลยครับเป็นแม่ไข่ครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะครับตัว เมื่อวานนี้ก็จะทำเมนูผัดกระเพรานะครับปลาช่อนนะครับก็ แบ่งกินได้ สี่มื้อก็ว่าได้นะครับก็แบ่งไปที่บ้านคุณป้า ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไว้ที่นี่ก็คุณแม่ ย่างหัวไว้ทำแกงขนุนนะครับแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่สามไม่ใช่สี่สิสาม สาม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 มื้อนะครับแล้วก็จะทำผัดกะเพรานะครับโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับปลาช่อนตัวนี้จะ ทำอะไรกันดี นะครับนี่ โอเค
ว่ามันกัน
โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามคลิปต่อๆไปนะครับมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับไม่เว้นแม้แต่วันเดียวนะครับจะเป็นวันละคลิปหรือว่าสองคลิปสามคลิปก็แค่นั้นแหละครับ โอเค ก็ โอเคครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ